ไม่คิดว่าตัวเองจะติดไงก็เลยยังไม่ได้ตรวจ
การติดโควิดครั้งแรกและหวังว่าจะเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย
ไปเที่ยวมาทั่วแต่ไม่เป็นดันกลับมาติดที่เมืองได้ไงก็ไม่รู้เน็ตรู้เพราะว่าเมื่อกี้เน็ตอ่านทุกลิงก์ที่มีเนี่ยกูอ่านหมดแล้วตอนนี้กูไปสอบ reading ชนะแน่นอน <laughs> สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเน็ตมาอีกแล้ว <laughs> ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาทำคอนเทนต์นี้ <laughs> ก็คือเน็ตจะมาบอกทุกคนว่าเน็ตได้รับเชื้อโควิด -19 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน และตอนนี้เน็ตก็อยู่ที่บ้านกักตัว เน็ตตื่นมาเมื่อเช้ารู้สึกไม่ดีเน็ตก็เลยตรวจ เขาเรียกว่า rapid test ก็คือตัวแหย่จมูกด้วยตัวเองอะปรากฏว่าขึ้น2ขีด ก็เลยต้องรีบกักตัว ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ กักตัวอยู่ในห้องนอน ส่วนพี่เมย์ก็อยู่ข้างนอก พี่เมย์ตรวจแล้วเหมือนกันเมื่อเช้า ปรากฏว่าขึ้นขีดเดียวยังไม่ติด แต่แกกำลังรู้สึกแบบ ปวดหัว หนูก็เลยบอกเน็ตก็เลยบอกว่าตรวจอีกทีพรุ่งนี้เช้าแล้วกันอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ ในช่วงเวลาที่เน็ตกักตัว 7 วัน เน็ตจะมาทำ วิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าช่วงเวลาที่เน็ตกักตัว ช่วงเวลาที่เน็ตได้รับเชื้อ 7 วันเนี้ยเน็ตต้องทำอะไรบ้างนะคะ โอเค ก็วันนี้เป็นวันแรก เมื่อเช้าเน็ตตรวจปรากฏว่าได้รับเชื้อใช่ไหม สิ่งแรกที่เน็ตทำเลยคือเน็ตอะรีบติดต่อไปที่ร้านที่เน็ตทำงานที่คาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารไทย manager ที่ร้านคาเฟ่ก็บอกว่าอยู่ไม่เป็นไรอยู่กักตัว 7 วัน ส่วนคนที่ร้านไทยนั้นก็คือ พอแจ้งไปปุ๊บทุกคนที่ใกล้ชิดเน็ตก็ตรวจ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะ ติดไปแล้วทั้งหมด 7 คนรวมเน็ตด้วย เน็ตก็เลยคิดว่าเน็ตอาจจะได้รับเชื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆรู้เน็ตไปเที่ยวมาเนาะช่วงปีใหม่ไปซิดนีย์ไปนิวคาสเซิลต่างๆ กลับมาที่วาก้าเน็ตก็ตรวจทันทีนะคะ ปรากฏว่าไม่ได้รับเชื้อ แต่เมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานั้นน่ะที่ร้านไทยเขามีจัดคริสต์มาสปาร์ตี้แล้วเราก็ไปปาร์ตี้กัน เท่าที่เน็ตทราบมาก็คือ ทุกคนจะเริ่มรู้สึกเจ็บคอ เริ่มรู้สึกไอกันได้มาแบบวันสองวันคือพร้อมๆพร้อมๆกันกับที่เน็ตเป็น เน็ตก็เลยคิดว่าพวกเรา <laughs> ต้องใช้คำว่าพวกเราได้รับเชื้อกันมาจากที่ผับหนึ่งผับในวาก้านั่นแหละ ซึ่งก็ไม่เป็นไรโควิด is everywhere right now วันที่เน็ตอัดคลิปนั่นก็คือยอดผู้ติดเชื้อที่รัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 95,000 คนแล้วเกือบจะแสนแล้ว แค่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ ไม่รวมรัฐอื่นๆ คราวนี้เน็ตจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับคนที่ออสเตรเลียเนี่ย ถ้าได้รับเชื้อโควิดแล้วเนี่ย เขามีวิธีการดูแลตัวเองหรือมีวิธีการติดต่อกับรัฐบาลแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ <coughs> ก่อนอื่นเน็ตขอเล่าอาการของเน็ตให้เพื่อนๆฟังก่อนเนาะ อย่างที่เน็ตบอกเน็ตอะไปปาร์ตี้ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมเนาะ เน็ตเริ่มไอรู้สึกเหมือนจะอาเจียนตลอดเวลาแบบคลื่นไส้ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ 11 แล้วก็ตอนเย็นวันที่ 11อะเน็ตก็ไปทำงานที่ร้านไทย ผ่านไปเน็ตยังไม่ได้รู้สึกอะไร คิดว่ามันอาจจะเกิดจากความเครียดหรือนั่นนี่ พอวันที่ 12 วันนี้เน็ตเริ่มรู้สึกปวดหัว รู้สึกตัวร้อน แต่ว่าไม่ได้ตรวจวัดไข้ เพราะว่าเน็ตไม่มีเครื่องวัดไข้ แต่วันที่ 12 นี้ก็กินยาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจโควิด กินยาพาราไป พอมาวันนี้วันที่ 13 เนาะ ตื่นมาก็ยังรู้สึกแย่เหมือนเดิมแบบตัวร้อนลุกขึ้นมาแล้วนั่งหน้ามืดไออะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจตรวจ rapid test ก็คืออีกเครื่องแหย่จมูกทำเองได้ที่บ้านอะไรต่างๆ เนก็เลยแหย่ปรากฏว่าก็ขึ้นเป็น 2 ขีด <coughs> ค่ะ ตอนนี้เนก็แยกกักตัวนะคะ เน็ตอยู่ในห้องนอนที่บ้าน พี่เมย์ช่วงนี้น่าจะต้องนอนข้างนอกแล้ว ปล่อยให้เน็ตนอนในห้อง ที่ออสเตรเลียนะคะ รักษาตามอาการค่ะ ไม่ให้ไปโรงพยาบาล ก่อนหน้านี้เขาจะมีการตรวจ C อะไรนะ CPR CRP อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนเนถามพี่เมย์ไว้อยู่ <coughs> PRC <coughs> นั่นแหละ ก็ PRC ที่เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เนี่ยง่ายมากก็คือ drive thru ไปตรวจได้เลย แล้วก็ผลจะเข้า แต่ว่าเนทได้ไปตรวจ PRC มาแล้ว ตอนนี้ 5 วันผลยังไม่ออก แต่ตอนนี้กฎที่ออสเตรเลียบอกว่าถ้าเกิดเรามีอาการแล้วเราตรวจอีเครื่อง Rapid ที่บ้านแล้วขึ้น 2 ขีดให้คิดไว้เลยว่าอยู่ติดแล้วอยู่บ้านนะคะ กักตัวที่บ้าน 7 วันสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ ซึ่งเนทได้รับวัคซีน 2 โดสแล้วเนาะให้ไปโรงพยาบาลได้เฉพาะคนที่แบบหนักจริงๆ ห้ามไปเองด้วย ต้องโทรเบอร์ฉุกเฉินสำหรับโควิดเท่านั้นที่เขามีแล้วนั่นก็คือ 000 000 ต่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีแจ้งก็คือ ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเจอคือกักตัวที่บ้านรักษาตามอาการ กินยาพาราทุก 4 ชั่วโมง คนที่ไอให้กินยาแก้ไอ ก็คือรักษาตามอาการนะทุกคน นั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยก็กินยาพาราทุก 4 ชั่วโมง กินวิตามินซี แล้วก็กินยาแก้เจ็บคอ พี่เมย์กำลังต้มน้ำขิงให้เนยอยู่ <laughs> ต้มน้ำต้มยำอยู่แบบว่า พ่อก็แนะนำบอกว่าให้กินให้ต้มน้ำข่าขิงอะไรอย่างนี้นะ กินแทนน้ำ แต่เน็ตอะไอเพื่อนๆน่าจะเห็นเนาะ เน็ตไอแล้วก็เจ็บคอ พี่ที่เคยเป็นเขาก็แนะนำว่าให้พยายามพ่นยาต่างๆ เพราะว่าถ้าไอมากเนี่ยเชื้อมันอาจจะลงคอได้อย่างนี้เนาะ อัปเดตวันนี้วันแรกทุกคน อ๋ออีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยสำหรับคนที่อยู่ออสก็คือถ้าตรวจเจอแล้วอ่ะเขาอ่ะให้เราเข้าไปลงทะเบียนในแอปมันจะมีแอปแอปหนึ่งที่เราจะใช้เช็คอินอุ้ยแมวแมว อุ้ย ยังไง เธอมาเยี่ยมฉันเหรอไปไหนอะแมวใครอะ อ๋อไม่เป็นไรมาต่อ มันจะมีแอปแอปหนึ่งเนาะชื่อแอป Service New South Wales ที่ทุกคนต้องมี ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณติดคุณต้องเข้าไป register ในระบบเหมือนเข้าไปแจ้งว่าฉันติดนะ ใครที่ติดแล้วไม่ลงทะเบียนตรงนี้จะโดนปรับ 1,000 ดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 20,000 บาทไทย อีกสิ่งหนึ่งที่เนสามารถทำได้นะคะสำหรับคนที่ได้รับเชื้อโควิด หรือว่าคนที่จำเป็นจะต้องกักตัว ไม่สามารถออกไปทำงานหาเงินได้เนี่ยเขาให้ติดต่อรัฐบาลไปเพื่อรับเงินช่วยเหลือ ซึ่งเนทน่าจะต้องโทรไป จริงๆก็มีลิงก์เหมือนกันให้เราเข้าไป apply ออนไลน์แต่ว่าเนทเข้าไปเช็คแล้วมันมีต้องให้กรอกเกี่ยวกับเลข COVID reference สำหรับคนที่ไปตรวจกับทางคลินิก ซึ่งเนทไม่ได้ไปตรวจกับทางคลินิก เพราะว่าเนทแย่เองเนาะเนทก็เลยคิดว่าเนทอาจจะต้องโทร ตอนนี้ก็กว่าจะรู้ตัวต่างๆ ตอนนี้ก็5 โมงเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าจะโทรพรุ่งนี้นั่นแหละค่ะ ทุกคนโอ้เนทปวดหัวไม่ได้ปวดหัวเพราะป่วยนะคือแบบ ว้าว ไอ้ใหญ่เนี่ยกะเพราเหรอเบ๊บ มื้อเย็นของเนทวันนี้ ที่พี่เมย์ทำให้ กะเพราเนื้อไข่ดาวแล้วก็มี <coughs> ไม่พริกน้ำปลาแล้วก็มีทำแทงแล้วก็มีน้ำอะไรก็ไม่รู้ น้ำขิงอะปะ เบบนี่มันน้ำต้มยำนี่ใช่ไหม ไปกินข้าวก่อนนะ <coughs> ขอโทษที่แต่งตัวไม่สุภาพนะคะทุกคนแต่ว่า ห้องนั้นมันร้อนจริงๆก็คือ ชิลๆเนาะ <coughs> ตอนนี้เนทจะมาเล่าเรื่องยาที่ตอนนี้เนทกำลังกินให้ฟังนะคะ ก็จะมีฟ้าทะลายโจรต้องเข้าก็คือเข้าแล้วแหละ ฟ้าทะลายโจร1เนทกินตัวนี้ไทลินอล1 อันนี้เป็นยาเหมือนยาเด็กอะยาแก้ไออะค่ะ เป็นยาแก้ไอรสน้ำผึ้ง เขาบอกว่าให้กินนี่ด้วยเนาะ วิตามินซี ก็มีวิตามินซี อันนี้กินทุกวันวันละเม็ด อันนี้เป็นยาอมแก้ไอ กันไอเนาะ เพราะว่าไอเยอะๆแล้วมันอาจจะลงปอดได้ แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนยาพ่น นั่นแหละค่ะ ยาพ่นคอสำหรับคนที่ไอแล้วก็เจ็บคอ เนกินข้าวเย็นเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้ก็ครบอีก 4 ชั่วโมงแล้วเนก็ต้องกินยา ก็เนก็จะกินยาพารา2เม็ด ฟ้าทะลายโจร2เม็ด พ่นคอ แล้วก็อันนี้ต้องกินนะป่ะ เวลาออกไปข้างนอกเนทจะมีถุงมือพลาสติกเตรียมไว้อยู่ข้างตรงประตูห้อง ถ้าเนทออกไปห้องน้ำหรือว่าออกไปใช้ของตรงกลางก็คือต้องใส่หน้ากากออกไปแล้วก็ใส่ถุงมือ แล้วก็มีสเปรย์ฆ่าเชื้อ พี่เมย์เอาวางไว้ทุกมุมประตูห้องเลยตอนนี้ก็คือถ้าเน็ตไปจับตรงไหนปุ๊บก็คือเน็ตจะเอาสเปรย์เนี่ยมาฉีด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 ฆ่าเชื้อทุกครั้งเลย โชคดีที่บ้านเน็ตมันมี ห้องส้วมอ่ะ2ห้อง ก็คือเน็ตก็เลยได้ใช้ห้องหนึ่งพี่เมย์ก็ใช้ห้องหนึ่งแต่ว่าห้องอาบน้ำกับจุดที่แปรงฟันเนี่ยมีที่เดียวตอนนี้ก็แยกซ้ายขวาของเน็ตทางซ้ายพี่เมย์ทางขวาอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกครั้งที่ใช้ก็คือต้องฉีดฉีดฉีดแล้วก็มีทิชชู่แอลกอฮอล์เตรียมไว้ทุกที่เหมือนกันก็เช็ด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 ตอนนี้ก็คือเช็ดยับเลย <laughs> เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยแบบ ไม่รู้เป็นไรนอนไม่หลับ <laughs> เสียงไม่มีแล้วอะ เจ็บคอมากตอนเนี้ยวันนี้เจ็บคอมากวันนี้ไม่มีไข้เมื่อตอนเช้าตู่รุ่นพี่ที่ไทยเขาก็โทรมาแล้วเขาก็มาเล่าคือเขาเคยเป็นตอนช่วงที่เดลต้าเข้าไทยใหม่ๆแบบแกก็มาเล่าให้ฟังแกก็บอกระวังนะระวังมันลงปอดอย่างนี้อย่างนั้นอย่าไอเยอะสักพักแม่ทักมาอีกแล้วบอกระวังมันลงปอดนะคือตอนนี้คือแบบ ไหนทุกคนบอกฉันว่าห้ามเครียดทุกคนทำฉันเครียดแล้วตอนเนี้ยเอาจริงๆเน็ตก็ไม่รู้ว่าลงปอดเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงจะรู้ได้ไงว่าลงปอดแล้วเพราะที่นี่คือห้ามไปโรงพยาบาลจนกว่าจะฉุกเฉินจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งคำว่าฉุกเฉินจริงๆของเขานี่ก็ไม่รู้ว่าขั้นไหนจะว่ามันสะดวกมันก็สะดวกนะแต่ว่ามันก็แอบยากเหมือนกันนะคะสำหรับที่เนี้ย โอ๊ย ไม่รู้ได้ไงว่าลงปอดแล้ว จากที่อ่านดูนะตอนนี้เนเช็คอาการโอไมครอนก่อนเพราะเนคิดว่าเนน่าจะติดโอไมครอนนี่แหละไม่พบการสูญเสียการรับรสเพราะว่าเนกินข้าวอร่อยมากปวดหัวอ่อนเพลียแต่ไม่มากถึงกับขั้นลุกไม่ไหวมีน้ำมูกเจ็บคอแล้วก็จาม It's me โอไมครอนไม่รุนแรงเนอะ <sighs> พูดแล้วก็เหนื่อย
ไวรัสสายพันธุ์นี้อยู่ในจมูก ปาก ทางเดินหายใจส่วนต้น มากกว่าปอดลึกๆ อีกทั้งภูมิคุ้มกันในมนุษย์เริ่มสูงขึ้น ทั้งจากการฉีดวัคซีนและการติดเชื้อ
เมื่อวานนะเขาส่ง message มา ที่เน็ตบอกว่าสำหรับที่เนี่ยถ้าใครเป็นอ่ะก็คือต้องลงทะเบียนเพื่อแจ้งเขาว่าเราติดเขาจะได้ลิงก์ข้อมูลเราที่เราไปเช็คอินในที่ต่างๆเนี่ยเพื่อแจ้งว่าวันนี้เวลานี้มีผู้ได้รับเชื้อเข้ามาที่ area ของ you นะต่างๆอะไรเงี้ยเนาะเขาเรียกว่า COVID alert นั่นก็จะแจ้งกระจายไปอีกแจ้งพนักงานต่างๆจะได้เตรียมตัวใครอยู่ในจุดเสี่ยงมีอาการเสี่ยงไหมดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยก็เมื่อวานเขาอีเมลมาหาเนี่ยเขาบอก Dear น้ำพัก thank you for registering a positive test result
Based on the information provided, you or person who tests positive should be able to safely manage at home. You must follow the isolation advice available on website.
ก็คือนั่นแหละแนบวิธีกักตัวอย่างถูกต้องมาให้ ถ้ารู้สึกเจ็บหน้าอกเมื่อไหร่ก็ค่อยโทรตอนนี้รักษาตามอาการไป เธอต้องดูแลตัวเองเนี่ย มันอาจจะดูแปลกๆแบบบางไม่รู้สิ แต่เนี่ยก็สะดวกอยู่บ้านนะ เพราะว่าอยู่บ้านเราหนึ่งเราไม่ได้เสียตังค์ใช่ไหมสองก็คือแบบมันไม่ต้องวุ่นวายเรื่องเอกสารต่างๆ จนกระทั่งถึงเวลาที่ เจ็บจริงๆนะจัดไปโทรไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยขอพักเสียงก่อนเพราะว่าพูดเยอะๆแล้วเนี่ยเริ่มแบบ เริ่มเหนื่อย วันนี้กับข้าวเป็นข้าวต้ม ผัดผักบุ้ง ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ น้ำแข็ง
A few moments later.
เดี๋ยวจะโทรไปที่ Centrelink นะคะ เคลมเงินค่ะ
You have contacted the Australian Government Emergency Information Line. If you're a Centrelink customer, please press 1. Otherwise, please press 2. Please tell me your customer access number. Sorry, please tell me your customer access number, including the letter at the end. If you can't enter your CRN or you don't
โอเค โอเค ใจเย็น หนึ่ง สอง แล้ว เดี๋ยวก่อน เนท เราโทรไปแล้วมันให้ใส่เลข CRN ใช่ไหม แล้วเลข CRN เรามันมีตัวอักษรต่อท้ายอ่ะ แล้วหนูกดในโทรศัพท์หนูจะใส่ตัวอักษรยังไงอ่ะ
Sorry, I didn't get that. Please enter your 9-digit customer access number without the letter at the end.
Oh, without. Oh my god.
If you have submitted a claim for pandemic leave disaster payment online, there is no need to speak to us. We are processing these as quickly as possible. We will contact you if further details are required.
ไปฟังมาดีๆแล้วก่อนหน้านี้คนที่สามารถจะเคลมเงินได้อะต้องเป็นคนที่ไปตรวจ C อะไรนะเบฟ CNR เหรอ PCR นะโอ๊ยจำไม่ได้สักที ต้องมีผลตรวจ PCR จากคลินิกจากหมอเท่านั้นถึงจะเคลมเงินได้ แต่กฎมันเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อวันที่ 10 January ที่ผ่านมา คนที่แหย่เองที่บ้านด้วยเครื่อง Rapid เนี่ย สามารถเคลมได้ แต่ว่าเมื่อเธอรู้ว่าเธอมี positive test แล้วเนี่ย เธอต้องไป register ก่อน ซึ่งเน็ตทำแล้ว แล้วเขาบอกว่าเมื่อเข้าไป register แล้วจะมีลิงก์สำหรับเคลมให้เธอไปกรอก และให้เธอไปอัปโหลดในอีก account นึงที่ชื่อว่า Centrelink ทีนี้ก็เริ่มตามหาลิงก์ ซึ่งลิงก์อยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ก็นั่งงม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 จน ฉันเจอแล้ว Pandemic Leave อ๋ออ่านให้ฟังหน่อยสิ คือตอนนี้เจอแล้ว เริ่มทำตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้บ่าย 2 เดี๋ยวนี้จะไปอยู่กับอีตัวเนี้ยต่อ แล้วเนี้จะมาอัปเดต โอเค ก็คือว่าวันนี้ทั้งวันเน็ตอะงมอยู่แต่กับไอเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอะสรุปว่าก็ไปเจอลิงก์ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม แล้วก็กรอกเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องเอากลับเข้าไปดาวน์โหลดในระบบให้เขาอีก ตอนนี้คือเน็ตทำเรียบร้อยแล้ว รอเขาอีเมลตอบกลับมา หรือบางทีเงินอาจจะเข้าเลยก็ได้ เน็ตจะเคลมได้ทั้งหมด 750 ดอลลาร์ ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาที่รับได้ก็โอเค คราวที่แล้วตอนล็อกดาวน์เน็ตได้อาทิตย์ละ 750 เลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยได้แบบเยอะมากอะเป็นเดือนอะได้ทุกอาทิตย์เงินเข้าทุกอาทิตย์ 750 750 750 เนี่ย นั่นแหละค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรัฐบาลออสเตรเลียที่เขามีมาตรการเยียวยาประชาชนเขาได้อย่างแบบนะสำหรับเน็ตอะถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือ นั่นแหละ เธอมาทำอะไรที่ area ของฉัน เฮ้ย มันไม่มีกระจกมันติดนะ <coughs> เย็นนี้มีอะไรจ๊ะ มีลาบ แล้วก็มีหมูหวาน แล้วก็มีผัดอะไรก็ไม่รู้โฮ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 เว็บ ขอบคุณนะ Day 3 แล้วค่ะ วันนี้ออกมาข้างนอกนิดหน่อย เขาว่ากันว่าต้องตรวจทุก 3 วัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เน็ตก็เลยจำเป็นจะต้องตรวจดูก่อนค่ะว่ายังมีเชื้ออยู่ในร่างกายหรือเปล่าเนาะ
ก็จะมีนี่เนาะ มีที่แหย่ เอ้ยไม่ใช่ที่แหย่ อันนี้ มีน้ำยา ก็มีที่ตั้ง เพื่อนๆก็คงรู้วิธีตรวจกันเนาะ วันนี้เน็ตตื่นมาเจ็บคอน้อยลงกว่า 2 วันที่ผ่านมามากๆ แต่ว่าก็ต้องลองดูว่ายังไง อีกครั้ง พี่เมย์ลุ้นมากนะ ลุ้นนะเบบ อันนี้เขาให้หยด4หยดนะ หนูจำได้ ก็คือเขาบอกว่าให้รอ 15 นาที แต่ก็คือไม่จำเป็นต้องรอหรอกทางเนี้ย รู้สึกว่ามันก็มาแล้วอะ <laughs> ก็ 3 วันยังมีเชื้ออยู่นะคะ ก็คือพูดไม่ออก แต่ว่าตอนนี้เนทก็ไปถามหลายๆคนที่เขาติดกัน มีน้องคนนึงเขาบอกว่าเขาก็กักตัวแหละ 7 วัน แต่ว่าตัวเขาตรวจก็ยังขึ้นอยู่ แต่คือเขาอยู่บ้านมา 7 วันแล้ว เขาว่ากันว่าอีกทีนึงว่าช่วงเนี้ยหลังจากกักตัวยังไงเชื้อมันก็จะยังอยู่ในตัวตรวจก็ยังจะขึ้นอยู่ แต่มันจะไม่สามารถแพร่ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้ไง ยังไงเนทก็ต้องกักตัวต่ออีก 4 วันค่ะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งวันที่ 3 แล้วเดี๋ยวก็ต้องลองแหย่ดูอีกรอบนึงอยู่ดีค่ะ
Day 3 มีข้าวต้ม มีน้องไก่ แล้วก็มีต้มยำ แล้วก็มี coffee <laughs> Day 3 ร้อนไม่ไหวนี่ต้องมานั่งตรงนี้แล้วค่ะทุกคน นั่งดูทีวีอยู่ไกลๆนะ ไม่ได้เข้าไปในบ้านเลยนะคะ
คือช่วงนี้ไม่มีไข้แล้วนะคะ แต่ยังแบบคันคออยู่เหมือนเดิม วันที่พี่เมย์ไม่อยู่กับข้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Day 5แล้วนะคะ วัน Day 5แล้ว วันนี้เน็ตดีขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ค่อยเจ็บคอแล้ว วันนี้เน็ตตื่นเช้าหน่อยเพราะว่าเน็ตตั้งใจจะโทรไป โอ้ใครโทรมาอ๋อ อ๋อพ่อโทรมา
Morning. You have contacted the Australian Government Emergency Information Line. If you're a Centrelink customer, please press 1. Otherwise, please press 2. Your call is progressing in the queue. You may be asked for your bank account details as part of your claim. Please have your BSB and account number ready.
คุณอยู่ในคิวแล้วนะคะ กรุณารอ เขาว่าอย่างนี้นะ ก็บอกว่าให้เตรียมเลข contact number เอ้ยไม่ใช่ ให้เตรียมเลขบัญชีไว้ต่างๆ โอเค เดี๋ยวไปปลุกพี่เมย์ก่อน พี่เมย์นอนอยู่ตรงนั้น 38 นาทีนะคะ ยังรอสายอยู่นะ คิดดูดิ
เอ้า กดวาง เออ เอา
เริ่มใหม่นะ
Someone in your care testing positive for COVID-19
เพื่อนๆว้า เสียเวลามากเลย
or who have identified as being a close contact and are required to isolate.
อารมณ์ เสียมากตอนนี้ไม่ไหวละ ท้อมากแม่
One eternity later.
Alrighty, can I just get to confirm your full name, your date of birth and your address, please?
Yes, my name is Napak Ngam Prom.
ค่ะ ทุกคน โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะวุ่นวายไปหมดเลย
เมื่อเช้าที่เนี่ยโทรไปที่ Centrelink Government ของออสเตรเลียต่างๆนะคะ ที่บอกว่าจะเคลมอะเนาะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าครั้งแรกเน็ตเผลอกดวางสายเนาะ ไม่เป็นไรเน็ตก็โทรไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็รอสายอีก 50 นาที สรุปว่าคุยกับเขาประมาณว่าเราอะได้ทำการอัปโหลดออนไลน์ไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 2 ที่เน็ตกักตัวเนาะแล้วเขาก็บอกว่าโอเค ฉันเห็นแล้ว ทีนี้เธอต้องอัปโหลดเอกสารเพิ่มนะพาสปอร์ตวีซ่าต่างๆใบ proof ว่าเธอโดน require ให้กักตัวนะ แล้วก็อะไรอย่างนี้โอเคนี่ก็อัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือรอค่ะ ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเน็ตคงไม่โทรไปอีกแล้วก็คือเน็ตถือว่าเน็ตอัปโหลดแล้วแหละ ก็วันนี้เน็ตก็ยังกินยาอยู่เหมือนเดิม แล้วก็รอคอยความหวังที่ทาง government จะโอนเงินมาให้เน็ต750 ดอลหวังว่าเน็ตจะได้เร็วๆนี้นะคะภาวนาช่วยเน็ตกันด้วยนะคะทุกคน <coughs> ตามนั้น วันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน มาค่ะเน็ตจะตรวจละ วันนี้เป็นวันที่ 20 มกรานะคะ วันสุดท้ายของการกักตัวของเน็ตแล้ว ตรวจเลยค่ะ ถ้าไม่ติดก็คือ จริงๆมันก็น่าจะไม่ติดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ มาละค่ะ <laughs> ลุ้นใช่ไหมทุกคน ก็วันนี้วันที่ 7 แล้วเน็ตก็ตรวจ Rapid Test มาแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ตอนนี้ก็หลายชั่วโมงแล้วแหละ ก็เลยจะเอาผลมาให้เพื่อนๆดู ผลปรากฏว่าเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแบบ มีตรงตัวทีนั้นจางๆอะแต่คือ จริงๆอะถ้าเราตรวจช่วงแรกตอนที่เรามีอาการเนี่ยแบบเนี้ยคือติดนะคะ แต่คือตอนนี้เน็ตตรวจหลังจากที่เน็ตกักตัวเป็นวันที่ 7 เน็ตคิดว่ามันคงจะค่อยๆจางลง แต่เขาบอกว่าคือทางออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแผนมี paper อะไรออกมาเรื่อยๆ ล่าสุดอัปเดตแจ้งว่าถ้าเกิดคุณติดกักตัว 7 วันเนาะถ้าเข้าวันที่ 7 แล้วคุณยังไม่มีอาการ หมายถึงว่าคุณไม่มีอาการแล้วไม่ไอไม่เป็นไข้ไม่อะไรแล้วปกติ คือสามารถหยุดกักตัวแล้วออกมาใช้ชีวิตปกติได้เลย ไม่จำเป็นต้องตรวจอันนี้ก็ได้ หรืออีก way นึงก็คือถ้าเข้าวันที่ 6 คุณสามารถตรวจถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้น2ขีดแล้วคุณสามารถออกกักตัวได้เลยตั้งแต่วันที่ 6 นี่คืออัปเดตล่าสุด <coughs> ตอนนี้ก็ยังคันคออยู่พอพูดแล้วก็ไอ แต่ว่าแบบมันครบ 7 วันแล้วเนาะทุกคนมันก็คือเน็ตออกได้แล้ว หลังจากนี้สักพักอะตรวจไปอีกมันก็จะยังอาจจะยังขึ้นอยู่ แต่บางคนก็ไม่ขึ้นก็มีนะคะ แต่เน็ตว่าตรวจครั้งต่อไปถัดไปอีกสัก 3-4 วันก็อาจจะไม่ขึ้นแหละ เขาบอกว่ามันเป็นเชื้อตายนี่นะ เป็นเชื้อตายที่ไม่สามารถแพร่กระจายได้แล้วนะ ตามนั้นนะคะ ก่อนจะไปเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเงินรัฐบาลที่เน็ตพยายามเคลม ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ มันวุ่นวายไปหมดเลยอะเน็ตคิดว่าช่วงเนี้ยคนติดเยอะ แล้วคนก็ทำเรื่องเคลมเงินเยอะมาก ช่วงเฟสแรกอะคนจะโทรไป เขาคงรับสายไม่ไหว เขาก็เลยปิดโอเปอเรเตอร์ วันนั้นที่เน็ตโทรไปนั้นถือว่าโชคดีนะที่เขารับสายอะ นั่นแหละเน็ตคิดว่าเงินมันคงเข้าอะแต่ว่าคงใช้เวลานาน ก็คงไม่นานเท่าเมืองไทยอะนะ ก็คืออย่างน้อยเขาก็ยัง support เราอยู่ก็ยังโอเคค่ะ ต้องขออภัยในความ 7 วันที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ วันนี้นี่ก็เลยตื่นขึ้นมาแต่งหน้า <laughs> สรุปว่าเน็ตหายแล้วนะคะทุกคน ส่วนพี่เมย์ก็คือไม่ติดนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ติดนะคะ เก่งมากแม่อะไรหรอ นี่ขอปิดคลิปกักตัว 7 วันแบบงงๆแบบงงๆแบบลุงลังลุงลังของเน็ตไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน กลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ จะได้ทำงานหาเงินแล้ว <laughs> ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าให้ค่ายของเพื่อนๆโดนตีแตกเหมือนเน็ตนะคะ มันเสียเวลามากเลย 7 วันน่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เน็ตด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย